สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการจัดกิจกรรมในพื้นที่นะคะเป็นพื้นที่ต้นแบบจังหวัดสงขลาค่ะ ที่วัดโคกเปี้ยวค่ะตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะนายมาหะมะพีสกรีวาแบรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในพื้นที่ต้นแบบจังหวัดสงขลาพื้นที่เกาะยอค่ะภายใต้โครงการส่งเสริมการดำรงชีวิตวิถีแนวใหม่ตามแนวทางขับเคลื่อนความรู้โมเดลเศรษฐกิจใหม่สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนวันต้นไม้ประจำปีของชาติและวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี 2566 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีค่ะ
โดยกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็มีพระครูโกศลอรรถกิจเจ้าอาวาสวัดโคกเปี้ยว นายเฉลิมพันธ์ยินเจริญผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการและก็นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโดยมีการปลูกต้นไม้กว่า 400 ต้นเป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ตำบลเกาะยอและก็มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 10 ล้านตัวเพื่อที่จะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบสงขลานะครับแล้วก็เพิ่มนะครับเป็นแหล่งอาหารความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศด้วยแล้วก็มีการรณรงค์เรื่องของการคัดแยกขยะด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับและก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอีกด้วยครับ